บทที่หนึ่งร้อยสิบสอง เกิดปัญหาขึ้น เรื่องที่บริษัทเซี่ยวซื่อถูกตี้เฮากรุ๊ปขึ้นบัญชีดำถูกแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว รับรู้กันทั่วเมือง ในขณะที่ตระกูลเซี่ยวกำลังจะจบเห่ก็ได้มีข่าวลือว่านายหญิงใหญ่เซี่ยวโกรธจนกระอักเลือดถูกหามส่งโรงพยาบาล หลังจากที่พ่อตาของเย่เฉินเซี่ยวฉางควรรับรู้ข่าวนี้เข้า ไร้การเคลื่อนไหวใดๆ เขาพูดกับลูกเขยและลูกสาวว่า นิสัยของคุณแม่ที่ต้องควบคุมคนอื่นไปชั่วชีวิต การเสียเปรียบเป็นเรื่องช้านานเท่านั้น ไม่มีอะไรที่จะต้องเห็นใจ ให้ท่านคิดทบทวนที่โรงพยาบาลไปเถอะ บางทีท่านอาจจะคิดได้บ้างว่าชีวิตนี้เธอพลาดตรงไหน สำหรับเย่เฉินแล้ว พ่อตาของเขาเป็นคนสับสนไร้สติ อยากที่จะเห็นความจริงของเรื่องราว ในขณะที่ครอบครัวของเขาวางใจขึ้นมาบ้าง ภรรยาของเขาเซี่ยวสู้หลันกำลังหางานใหม่อย่างเงียบเชียบ หัวค่ำ เมื่อเย่เฉินเพิ่งทำอาหารเสร็จก็ได้ยินเสียงเปิดประตูดังขึ้น เขาหันหลังกลับไปก็ได้พบกับเซี่ยวฉางควรที่เดินเข้าบ้านมาด้วยสีหน้ายินดี ฝีเท้าหนักแน่น เย่เฉินอดถามไม่ได้ เมื่อเห็นท่าทีที่ดีใจของเซี่ยวฉางควร เขาอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม พ่อครับ ท่านออกไปเดินเล่น ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือครับ <laughs> วันนี้โชคดีเป็นบ้า เซี่ยวฉางควรสีหน้าเบิกบาน หลังจากที่ฉันกินยาที่แกให้เข้าไป ไม่เพียงแต่หายเจ็บปวด แถมยังรู้สึกสดชื่นอีกต่างหาก เป็นยาที่วิเศษจริงๆเลย <laughs> นี่ไง ออกไปเดินเล่น แกลองเดาสิว่าฉันได้เจอใครมา ใครครับ เย่เฉินชะงักไปเล็กน้อย หรือว่าพ่อตาของเขาถูกใครหลอกมา ถูกเชือดเป็นแกะอ้วนอีกแล้วเหรอ <laughs> วันนี้ฉันเจอกับไอ้หมอนั่นด้วย เย่เฉินตื่นตระหนก พ่อครับ อย่าบอกนะว่าท่านซื้อของจากเขาอีกแล้ว เปล่า เซี่ยวฉางควรสะบัดแขน เอ่ยอย่างเบิกบาน ไอ้จางเอ้อเหมาคนนี้เขารู้สึกว่าฉันเป็นพ่อตาของแก เขาไม่กล้าหลอกฉันหรอก ไม่เพียงแต่ให้หยกโบราณฉันกลับมา แถมยังช่วยฉันขายยานั่นอีกด้วย เย่เฉินหน้าบูด หยกที่จางเอ้อเหมาให้กับพ่อตาของเขา ก็คงเป็นของปลอมอีกเช่นเคย แต่การที่เขาช่วยพ่อตาขายยา น่าประหลาดเสียจริง ขายยาอะไร ก็ยาที่แกให้ฉันไงที่เอาไว้รักษาอาการบาดเจ็บจากเหล็กอะไรนั่น ที่ชื่อว่ายาช่วยหัวใจ เซี่ยวฉางควรตบเข่าฉาด เอ่ยอย่างดีอกดีใจ อาการบาดเจ็บของฉันหายแล้ว ถึงจากที่ฉางเอ๋อเหมาได้ยินความมหัศจรรย์ของมัน ก็เลยบอกว่ามีวิธีที่จะช่วยฉันขายยาออกไปได้ ก็ฉันเลยให้เขาไปสองเม็ด ไม่คิดว่าจะขายออกไปได้จริงๆ <laughs> มีความสุขจริงๆ เย่เฉินพูดไม่ออก ยานั่นไม่ใช่ของล้ำค่าอะไรหรอก พ่อตาของเขาทานไม่หมดก็มีแต่จะทิ้งไป แต่นายจางเอ๋อเหมานี่ลู่ทางเยอะไม่ใช่ย่อย แม้แต่ยาที่พ่อตาของเขาทานเหลือยังมีวิธีการขายออกไป พ่อครับ ยานั่นรักษาไม่ถูกจุด จะขายออกไปได้ยังไง เซี่ยวฉางควรเอ่ย อันนี้ฉันเองก็ไม่รู้ แต่จางเอ๋อเหมาช่วยฉันขายยาออกไปจริงๆ แกลองเดาสิว่าเท่าไร ห้าพันครับ ราคาแค่นี้ศูนย์น้อยเกินไป เซี่ยวฉางควรยกมือขึ้นอย่างดีใจ <laughs> สองล้านกว่า <laughs> เย่เฉินที่กำลังดื่มน้ำอยู่พ่นออกจากปาก เขาไม่อยากจะเชื่อยาที่ต้นทุนไม่ถึงร้อย แต่พ่อค้าจอมโกหกอย่างจางเอ๋อเหมาขายได้สองล้านกว่า ไอ้งั่งที่ไหนกันที่ซวยได้ถึงขนาดนี้ ที่ถูกไอ้พ่อค้าจางเอ๋อเหมาลวงโลกที่ต้มตุ๋นจนเปื่อย เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม ไอ้พ่อค้าลวงโลกนั่นขายให้กับผู้โชคร้ายคนไหนกันแน่ อันนี้ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ จางเอ๋อเหมาบอกว่าเขามีจรรยาบรรณในการค้าขาย ความลับของลูกค้าไม่สามารถเปิดเผยได้ จบคำ เซี่ยวฉางควรส่ายหน้าอย่างระอาสองล้านกว่านี่ เขาโอนเข้าบัญชีฉันทุกบาททุกสตังค์ บอกว่าเพื่อตอบแทนแก ฉันจะแบ่งค่าเหนื่อยให้กับเขาสักหน่อย แต่เขากลับปฏิเสธ นายจางเอ๋อเหมานี่ นายจางเอ๋อหวังนี่มีพรสวรรค์ในการค้าขายจริงๆ สักวันหากเขาเลิกขายของปลอม ฉันจะต้องเกลี้ยกล่อมเขาให้ไปทำงานจริงๆจังๆ เย่เฉินส่ายหน้า คนอย่างจางเอ๋อเหมาคือสุนัขที่ไม่สามารถเปลี่ยนไปจากการเลียอึได้ เขาหลอกลวงมาตั้งแต่เล็กจนกลายเป็นความเคยชิน หากให้เขาไปทำงานจริงๆจังๆขึ้นมา คงได้ทรมานแย่ เขาไม่มีทางไปทำงานสุจริตจริงจังได้หรอก และไม่มีทางเป็นไปได้ทั้งชีวิต แต่ว่าในเมื่อยานั่นถูกพ่อขายออกไปในราคาแพง ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านก็แล้วกัน ยังไงซะช่วงนี้ตระกูลเสี่ยวได้หลุดออกจากบริษัทเสี่ยวซื่อได้แล้ว เสี่ยวสู้หลันก็คงต้องอยู่บ้านไปอีกสักพักหนึ่ง ส่วนเงินปันผลที่บริษัทเสี่ยวซื่อของพ่อตาก็คงไม่ได้รับ เงินก้อนนี้ใช้ฝ่าวิกฤตได้ก็พอดี ได้สองล้านกว่ามาอย่างฟรีๆ เสี่ยวฉางควรที่ค่อนข้างสลดในทีแรกเป็นประกายขึ้นมา พันงำเพลงตำนานโคมแดงเดินเข้าไปในห้องนอน ยิ้มออกได้เสียที เย่เฉินกลับเข้ามาที่ห้อง เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้กับเสี่ยวสู้หลันฟัง เสี่ยวสู้หลันแทบเด้งลุกขึ้นบนเตียง เอ่ยอย่างร้อนรน คนอื่นซื้อยานั่นไปด้วยราคามหาศาล เรื่องเงินไม่เท่าไร แต่ถ้าหากทานเข้าไปแล้วเป็นอะไรขึ้นมาเราจะรอดได้หรือไง วางใจเถอะ เย่เฉินเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ยาช่วยหัวใจเพียงแค่ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น วัตถุดิบไม่ได้หายากอะไร ต่อให้ทานแทนอาหารก็ไม่ตาย อย่างมากก็แค่กำเดาไหลแค่สองวันเท่านั้น จะโทษก็ต้องโทษคนซื้อที่ไอคิวต่ำแต่เงินเยอะ หากแต่เซี่ยวสู้หลันก็ยังคงเป็นกังวล แล้วคุณว่าใครกันแน่ที่ยอมจ่ายตั้งสองล้านกว่าเพื่อซื้อยาสองเม็ดนั่น เย่เฉินเอ่ยอย่างขอไปที อาจเป็นเพราะครอบครัวของเขามีคนเป็นเส้นเลือดอุดตันในสมอง หรือโรคเลือดหัวใจอุดตันก็ได้ ยาชนิดนี้ใช้ได้ผลกับโรคพวกนี้ เมื่อได้ยินประโยคของเขาเซี่ยวสู้หลันถึงได้สบายใจขึ้นมาบ้าง โรคเหล่านี้เป็นโรคร้ายแรงทางการแพทย์ หากไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่าสองล้านอยู่แล้ว หวังว่ายาสำฤทธิ์ผล เขาจะได้ไม่ต้องใช้เงินไปอย่างเสียเปล่า หลังอาหารขณะที่เย่เฉินล้างจานชามอยู่นั่น ก็ได้รับสายเรียกเข้าจากหงหา แม้ว่าท่านหงหาจะได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งโลกใต้ดิน แต่หลังจากที่ได้พบกับเย่เฉิน เขาก็ต้องนอบน้อมขึ้นหลายเท่า แม้ว่าเย่เฉินจะดูถูกเขา แต่ก็ไม่พูดไม่ได้เลยว่าหงหาเป็นคนรู้ความ ครั้งก่อนที่หวังเต้าคุณถูกรังแกที่ห้องพักฟื้นในโรงพยาบาล เขาก็ช่วยตนแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆ เพราะงั้นตอนนั้นเย่เฉินให้คำมั่นว่า จะให้โอกาสเขาได้เป็นใหญ่ ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อตนมาหลังรับสาย เย่เฉินเอ่ยถาม หงฮามีอะไรหรือ หงฮาเอ่ยด้วยรอยยิ้ม คุณเย่ การที่ผมติดต่อท่านมาในครั้งนี้ เพราะผมได้ยินมาว่าคุณเป็นผู้นำวงการสวนสวน ผมมาแสดงความยินดี เย่เฉินเอ่ยอย่างเย็นชา เลิกต่อความต่อหน้าผมได้แล้ว มีอะไรว่ามาเลย ไม่จำเป็นต้องสาวความยืด หงหาเอ่ยขึ้นทันที คุณเย่ฉลาดจังเลยนะครับ ผมมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะขอคำแนะนำจากคุณ เย่เฉินเอ่ยอย่างนิ่งเฉย ยังจะพูดมากอีก หงหารีบเข้าเรื่องทันที เรื่องเป็นแบบนี้ครับคุณเย่ หลายปีมานี้ตระกูลส่งดีต่อผมมาก ช่วงนี้คุณหนูใหญ่ของตระกูลส่งเกิดปัญหาขึ้นนิดหน่อย ผมอยากจะเชิญท่านไปดูสักหน่อย เย่เฉินเอ่ย คุณหนูใหญ่ตระกูลส่ง ช่องวันถิงงั้นเหรอ ครับ หงหาเอ่ย เกิดปัญหาขึ้นกับคุณส่งวันถิงครับผม
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ